สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวสวนปาล์มทุกท่านนะครับท่านที่ปลูกปาล์มยังไม่เคยใช้คีเลตคีเลตมีประโยชน์ยังไงบางท่านอาจจะปลูกปาล์มให้แค่ปุ๋ย NPK แต่ไม่เคยให้คีเลตถ้าไม่ให้คีเลตจะส่งผลเรื่องอะไรนะครับวันนี้ ผมแนะนำนะครับท่านที่เคยใช้คีเลตตามลานปาล์มคือคีเลตที่ละลายช้าแต่วันนี้คีเลตของปลานิลทองเป็นคีเลตเกรดพรีเมียมที่ละลายน้ำได้ฉีดพ่นตามใบได้ฉีดที่คอปาล์มได้ถ้าเราไม่มีเครื่องฉีดก็สามารถใส่ 1-2 ช้อนต่อต้นได้ต้นเล็กๆนี่นะครับมีธาตุตัวไหนบ้าง โบรอนนี่นะครับมี 6% โบรอนนี่จะช่วยให้เกสรตัวผู้เยอะทำให้ปาล์มไม่เป็นหมันผสมเกสรได้ลูกก็จะโตท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับลูกเท่านิ้วโป้งนี่แล้วมันไม่โตเลยเขาเรียกว่าปาล์มเป็นสังก็เกิดจากการผสมเกสรไม่ได้นะครับแล้วตัวหนึ่งก็คือมีสังกะสีไอ้สังกะสีเนี่ยจะทำให้การออกดอกของปาล์มได้ดีขึ้นปาล์มจะไม่ขาดคอถ้าขาดสังกะสีนี่ปาล์มจะไม่ออกดอกนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งคือทองแดงไอ้ตัวทองแดงเนี่ยนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับใบจะไม่ตกใบจะกลางดีเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมใบจะแข็งนี่เข้ามาดูเลยเห็นไหมใบจะไม่ตกจะสังเคราะห์แสงได้ดีถ้าเมื่อไหร่ก็ช่างถ้าขาดทองแดงมันจะตกลงแบบนี้แต่เห็นไหมครับมันจะแข็งแบบนี้ปาล์มที่ดีใบต้องแข็งแบบนี้นะครับคราวนี้อัตราการให้ยังไงถ้าต้นเล็กก็1ช้อนโต๊ะถ้าต้นใหญ่ก็2ช้อนโต๊ะปีหนึ่งสัก2ครั้งพอนะครับผมจะสาธิตวิธีการให้ดูนะครับนี่ต้นขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมเข้ามาดูก่อนนะครับปาล์มปีเดียวเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยถ้ามันสมบูรณ์นะครับนี่ถ้ามันสมบูรณ์มันเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะไม่ใช่นั้นนี่เห็นไหมครับอันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับนี่เห็นไหมนี่ถ้าปาล์มสมบูรณ์นี่คือดอกเขานะครับนี่ซูมเข้ามาดูได้เลยนี่คือดอกนะครับคราวนี้ถ้าเราจะใส่ต้นนี้ใส่เยอะเป็นไรไหมใส่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ดูเนื้อเขานะครับมีธาตุเหล็กมีสังกะสีมีทองแดงมีโบรอนการให้เนี่ยครับให้ตามทรงพุ่มได้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหมนี่เนี่ยเราให้ได้เลยตามทรงพุ่มเนี้ยเนี่ย ตามทรงพุ่มเขาเลยพอรากเขาออกมากินนี่นะครับให้เยอะไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าให้เยอะเกินไปเราก็อาจจะเปลืองตังค์เห็นไหมใส่ตามทรงพุ่มนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราดูแล้วว่าเราไม่พอใจยังอยากให้เพิ่มอีกก็ให้เหมือนผมเลยครับ ปีหนึ่ง2 ครั้งพอนะครับ ห่างกันสัก 5-6 เดือนถ้าทางอีสานก็จะเป็นต้นฝนปลายฝนเนี่ย ให้ไปเลยครับ นี่ ปีหนึ่งแค่2 ครั้ง ทำปาล์มไม่ยากอย่างที่คิด ตัวนี้แหละครับ ถ้าสวนไหนยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูอาการของปาล์มขาดคอปาล์มไม่ออกดอกอาการหนึ่งก็คือออกดอกมาติดลูกแล้วลูกไม่โตถ้าพี่น้องทางใต้เขาเรียกว่าปาล์มเป็นสังคีเลตนี่แก้ได้นะครับตัวคีเลตเนี่ยจะช่วยเรื่องการผสมเกสรได้ดีปาล์มจะไม่เป็นสังแล้วถ้าขาดธาตุสังกะสีปาล์มจะไม่ออกดอกต้นไม้ทุกชนิดขาดสังกะสีรุนแรงจะไม่ออกดอกตัวคีเลตปลานิลทองเป็นพรีเมียมนะครับลองใช้ดูนะครับละลายน้ำฉีดได้หรือหว่านตามพื้นได้ สำหรับชาวสวนปาล์มนะครับท่านไหนที่ประสบปัญหาปาล์มขาดคอปาล์มที่ผสมเกสรได้ไม่สมบูรณ์เขาเรียกว่าปาล์มเป็นสังตัวนี้คีเลตนี้เอาไปลองใช้ดูนะครับตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากแก้ปัญหาเรื่องปาล์มขาดคอได้ดีแก้ปัญหาเรื่องปาล์มออกลูกแล้วไม่โตได้ดีนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนบ้าเกษตรเหมือนผมนะครับผมต้องการท่านที่ชมทะลุ 100,000 เร็วๆฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ